สวัสดีครับ กลับมาพบกับเกมเซลดากับการแก้ปริศนาของศาลเจ้านะฮะ ตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าศาลเจ้าของ นามิคาโอสนะฮะ อยู่ในเขตของหอคอยของพวก Guardian นะฮะ ก็แน่นอนครับว่าเราน่าจะเจอพวก Guardian นะครับเนี่ยอยู่ประมาณช่วงกลางๆ แล้วก็ขึ้นมาตรงนี้ ตรงนี้เนี่ยมันจะอยู่ในพื้นที่ที่เป็นแบบพวก เนี่ยคล้ายๆเป็นปล่องภูเขาไฟอะไรพวกนี้นะฮะ เราต้องเดินหานิดนึงนะครับ ก็ตำแหน่งไม่ค่อยยากมากนะครับ โอเค ลุยกันเลย สู้กับพวก Guardian ก็ต้องหาอาวุธที่ว่ามันแพ้ธาตุกันนะเนี่ย อย่างตอนนี้ผมถือหอกสายฟ้าอยู่นะครับ มันก็แพ้ทางอยู่นะฮะ ตีแล้วก็สตันได้ระดับหนึ่ง มา ดูกันครับว่าจะไหวไหม เฮ้ย <laughs> เหมือนจะเป็นระดับกลางนะฮะ ระดับกลางก็น่าจะเก่งขึ้นมาหน่อยนะ ก่อนหน้านี้เจอตัวเล็กมาแล้วนะฮะ ถ้าตัวเล็กเลือดประมาณสามร้อยนะฮะ ไอตัวนี้ล่ะ โอ้โห อาวุธสองมือ โอเค โอ้โห เลือดพันห้าเลย เฮ้ย เฮ้ย มาถึงมึงเล่นอะไรเนี่ย เล่นอะไรเนี่ย เนี่ยช็อตมันฮะ ช็อตแล้วก็เปลี่ยนอาวุธไปตีมันฮะ เอา Master Sword ให้มันพังไปเลย เอา Master Sword ให้พัง แล้วก็ตีให้มันช็อต ตี พอมึงช็อตเสร็จกู เอาอะไรตีกันดี เอาขวาจามไม่ นี่นี่ มาเด้ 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 <laughs> เฮ้ย มึงอย่าเล่นแปลกๆ ไอ้เหี้ยมือแม่งเล่นแปลกๆ อ่ะ ช็อต เอาขวาไม่ โอ้ขวามันเบาว่ะ เฮ้ย อันนี้จะพังแล้ว อ่า เอาให้ เอาเด็เอาให้พังไปเลย เอาให้พัง เอาให้พัง เฮ้ย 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 มันจะทำอะไร เฮ้ย เฮ้ย มันจะทำอะไร มันจะทำอะไร มันหมุนเปล่า มันหมุนเปล่า หมุนเปล่า ถ้าหมุนหลบอยู่ตรงนี้ฮะ อ่า ถ้าหมุนอยู่ตรงนี้ แล้วก็ขอกูหมุนบ้าง ขอกูหมุนบ้าง นี่ เอาให้พัง เอาให้พัง แล้วก็ โอเค เลือดเหลือนั่นแล้ว เอาอะไรอีกดี เป็นคนงกของ เฮ้ย เฮ้ย ทำอะไร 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 ทำอะไรวะ อ๋อ เลเซอร์ ถ้าเลเซอร์ เฮ้ย เดี๋ยวโดน เดี๋ยวโดน เลเซอร์ใช้ธนู แล้วก็ ไม่โดน ไม่โดนลูกตามัน โอ้หมดทีเอาไปไป รอชาร์จก่อน รอชาร์จก่อน เอ้าขอโทษ เฮ้ย ไม่โดน เฮ้ย ยังยังยัง เฮ้ยเฮ้ย เหลือ <laughs> เหลือเหลือเท่าไหร่แล้ว อ่ะเอาของเอาอาวุธการเดียนมาเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมันมันจะไวขึ้นป่ะ เฮ้ยมุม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 มันแปลกๆมุมมันแปลกๆตั้งหลักใหม่ก่อนตั้งหลักใหม่ก่อน มันทำไรมันทำไร เลเซอร์ป่ะเลเซอร์ป่ะ อ่าถ้าเลเซอร์รอจังหวะ โอเคข้างหน้าเล็งไปที่ลูกตามัน ไม่โดน ผมยังไม่ค่อยชำนาญ ยังไม่ค่อยชำนาญ เอ้าโอ้โหนี่มันไม่ดี เอาหมดพอดี เราใช้นี่เออเรายังมีดาบนี้อยู่เรายังมีดาบนี้อยู่ แล้วก็เอาขวานการเดียนไปยก ทำไรทำไรเลเซอร์แล้วใช่ไหม เลเซอร์แบบไหนหมุนเปล่า เฮ้ยเฮ้ยไทยนี้ เฮ้ยมันจะยิงชาร์จมันจะชาร์จ สี่สี่จังหวะ หนึ่งสองสาม สี่โอเค แล้วก็ หวด เฮ้ยทำไม ทีนึงทีนึงเอาเช็ดดาบหมดพลังหมด โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสี่ไอเชี่ยม ไอเชี่ยมเชี่ยมเชี่ยม ตายสิวะเออ โอ้ ได้ <laughs> เกือบเกือบตุยนะฮะ ได้อาวุธใหม่ครับ Guardian Axe แบบบวกนะฮะ แล้วอันนี้ล่ะอันนี้หอก Guardian หอก Guardian นะแบบติดบวกด้วย โอ้ยยากจริงนะ โดนเราโดนเลเซอร์มันเราอาจจะตายได้นะทีเดียวอะ เมื่อกี้อาวุธเราก็ใช้ไปหลายอันเลย แสดงว่าต้องไปหาดาบสายฟ้ามาเพิ่ม <laughs> ไม่รู้ไปเก็บที่ไหนบ้างนะน่าจะได้ตามนั่นน่ะ ได้ตามหีบอะนะฮะสงสัยต้องเก็บเอาไว้ใช้กับพวกการเดียนละ หอกน้ำแข็งอ่ะ เอาของเต็ม เอาเอาเอาอันไหนทิ้งเดียวเนี่ย อันนี้ทิ้งไปเลยแล้วกัน เพราะว่าเราไม่รู้ไงว่าศัตรูแต่ละตัวมันแพ้ธาตุอะไรบ้างอ่ะเราเผื่อเอาไปใช้ได้นะฮะ โอเคฮะ ผ่านไปอีกหนึ่งจุดครับ ช่วงนี้เจอแต่การเดียนนะฮะโอเคแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับยังไงก็ฝากติดตามฝาก เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ครับส่วนคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย